อันตัวฉันเกิดมาก็เป็นไอ้เต้าตัวน้อยแต่เรื่องดื้อเรื่องซนของฉันไม่น้อยเลย
ตัวใหญ่เนาะ จริงจ้าวันวันมีเรื่องให้นุชต้องปวดหัวเป็นร้อยวันวันนุชเลยต้องคอยเป่าดูเช็ดตัว
เป็นล้าน นิ่งเป็นหลับขยับเป็นวิ่งกิ่งไปกิ่งมา
ย่า ย่า
นุชทำว่าไปไม่ไปอยู่กับหลวงตา
ย่า แต่ใจ รักนุชที่สุดแล้วเหตุใด
ที่สุดเลย
จะให้ไปอยู่วั
เสียใจอ่ะ
ด
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะน้องกองแกงมาต้องมาแดงมาปลองปองแปงงงแงงงแงงในชีวิตเธอ
แพนโด แพนโด แพนโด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  ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะน้องกองแกงมานังมาแดงมาปลองปองแปงงงแงงงแงงไงชีวิตเหรอ
แพนโด แพนโด แพนโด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  ถึงจะดื้อยังไงยังไงฉันก็รักเธอ
รักนะดื้อน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะเออ
ที่สุดเลย
มาลองกองแกงแมลงแกงกอง
มาลองกองแกงแมลงแกงโก ยายทำคลิปน้องหมาน้องแมว
เต้นเพลงมาลองกองแกง
เวอร์ชันเพนโดเอ็กไข่ตุ๋นทำไร
แล้วติดแฮชแท็ก
แพนโดไพลทูเพช
แล้วก็แฮชแท็ก dance challenge
คลิปไหนโดนใจกรรมการแพนโดเขาแจกรถเข็นสามรางวัล
ว้ายหมดเขตสามสิบมิถุนายนหกแปดประกาศผลวันที่ห้ากรกฎาคม